คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องตะวันเดือด ในวันนี้นักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถอย่างพี่ปูอนุวัฒน์มีฉากที่ต้องถ่ายทำอยู่หลายฉากด้วยความเป็นห่วงบ่วงใหญ่ภรรยาที่รักกันมายาวนานอย่างพี่ขวัญจึงเดินทางมาให้กำลังใจสามี
ดาราคนโปรดค่ะชอบมากน่ารักมากแค่นี้ก็ปลื้มแล้ว
ตายตายไม่ได้สนใจอะไรสามีเลย เอาแต่ถ่ายรูปกับหมากปริน
น่ารักมาก
ชมหมากปริน แถมยังนวดไหล่ให้หมากปรินอีก
พี่โป ขออนุญาตนะ
แอบ ทำถึงขนาดนี้
ชอบมาก
ไม่ต้องขออนุญาตแล้วล่ะค่ะคนพี่ คุณผู้ชมค่ะในวันนี้ทีมงานต้องทำงานกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุแต่ละคนจึงดูเคร่งเครียดเป็นพิเศษ
อย่าเข้ามานะ นะผมว่าอาการอาจจะ เขาบอก ถีบไป ไม่ใช่แค่ถีบนะอ๋อ หมุนอีกหมุนดัก เฮ้ยเร็วพูดว่าอะไรไอ้เหี้ยนี่ตายอ๋อ
มาให้ดามมาที่หน้า
ได้ เอาไว้
ซ้อมฉากเครียด โบ๊ซะขนาดนี้ แต่พระเอกกลับร้อนซะจนขำไม่หยุด หมากคะ อาการน่าเป็นห่วงมากนะคะ มาก คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องเมียแต่งละครเรื่องนี้ชมพู่อารยาต้องพลิกบทบาทจากเรยามาเป็นภรรยาหลวงผู้แสนดีในการถ่ายทำอารยาจึงต้องใช้สมาธิมากกว่าปกติ
ไม่ได้กินตาม
ค่ะ
นี่มันอะไรกันคะ คุณไตคะนี่มันอะไรกันคะ ที่กี้โทรหาคุณไตเมื่อวานเนี่ยก็เพื่อจะ confirm งานวันนี้เนี่ยครับ
อ๋อ
เชิญด้านในเลยครับเชิญทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเชิญเลยครับ ทำงานกันเหรอครับ ทำงานครับพี่
ตายตาย ซ้อมไป กินไป อ่านหนังสือไป ดูมีสมาธิกับการแสดง มากเลยค่ะชมพ่อ คุณผู้ชมค่ะแม้ชมพู่อารยา แอะจะดูมีสมาธิกับการกินมากกว่าการทำงาน แต่นักแสดงคนอื่นๆกลับจดจ่อต่อหน้าที่นักแสดงของตนเองอย่างเต็มที่
ฮะต้องทำทุกอย่างทั้งแสดงด้วยทั้งถือคีโน
ตายตายไม่ใช่แค่หน้าที่นักแสดงแต่ต้องมาช่วยลากสายไฟ และก็ถือไฟเองด้วยเนี่ยนะ แอะผู้จัดคะ อันนี้จะใช้งานนักแสดงคุ้มไปไหมคะคนพี่ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่ากองถ่ายกองนี้ จะใช้นักแสดงสักคุ้มแสนคุ้ม แต่ก็ดูเหมือนจะมีใครบางคนที่ชอบอกชอบใจและยินยอมพร้อมใจจะช่วยถือไฟแต่โดยดี
ขอเขาอีก2 อันได้ไหมไม่พอตายไฟของฉันคนเดียวตายไฟของฉันคนเดียว
เอ๊ะ นั่งอยู่กับหวานใจแต่ไม่คิดจะแบ่งไฟให้กันเลยเนี่ยนะ
ก็ไปของเธอไปสิ เอาของฉันข้างเดียวพอ ขาวคนเดียวไม่แบ่ง
ตายตาย ถึงขนาดเอาเสื้อไปปิดตรงหน้าแฟนเพื่อตัวเองจะได้ขาวคนเดียว แอะ เรื่องขาวเนี่ย มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะพรชิตา